สวัสดีค่ะ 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 ฮะ ไม่ค่ะแม่สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รู้จักขอบคุณนะคะ มาได้กี่วันแล้วคะนี่
มาถึงเมื่อวาน
โมแล้วพักที่ไหนกัน
พักที่อุดรเมื่อคืน
โอ้ พักที่อุดรโอเคค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง
โอ้โห
จ้าจ้า โอ้ยแต่แม่น้อยเนี่ย
ไปพักข้างในตัวนี่ละกะทีไม่ต้องพักกับ
โอเคจ้าได้ได้ได้
พ่อฟื้นไปเด้อค่ะแล้วกลับมาใหม่
จ้าจ้าโอ้
ย่าอยู่ทางนี้
จ้าจ้าจ้า
ถ่ายได้ไม่ได้
โอ้ยไปเดินทางปลอดภัยจ้าแม่
ได้เลย
ตรงไปเลยไปสว่าง
ว่าคนแล้วถ้าไปทางไหนบ้านดุงล่ะที่นี่
ลำสวยขอบคุณค่ะแม่
อยู่สีขอรภูมิศรีสะเกษนะ FC นี่รู้จักยาย เป็น FC ยายด้วยนะคะ
ถ้าว่าไปทางไหนสิครับ
ตรงเลย
ตรงไหมเนี่ย
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
อ๋อตรงไปเลี้ยวซ้ายไปสว่าง
ไปนี่มันมีสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยมาดิ ทางบ่ต้องเลี้ยวฮอดสี่แยกพุทธคำบ่ต้องเลี้ยวตรง
อ๋อกลับทางเก่าสิเนาะ กลับทางเก่าไปกระตกไปเลยเนาะ ครับว่าจะเป็น GPS ไปกินตัวว่าโอ้ยคนที่ว่าถึงนี่ โอ้ยไปไปกลับด้วยเด้อ
เอาเดินทางปลอดภัย
แอนแอนแฟมิลี่ ได้ดีมาก
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าแม่ เก่งจนมาสองคนตายายเนาะ มาสองคนตายายมาถึงก็เรียกยายสมอนยายสมอนเพิ่นมา
นี่ไงจะพามาแล้วพอดีเลย
ไหน โอ้มาแล้ว ค่ะ
สวัสดีครับ
แม่น้อยอุดรสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่น้อยพี่ก๊อกก๊อกนิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า
มีอีกไหมเนี่ยกล้องอ่ะ
ฮะ
มาคราวนี้แบบ
เองเลย
โอ้โห
อลังการไหมจำได้ไหม จำได้บ่
ดีใจกับลุงพลครับ
ใจดีใจนะคะที่ได้มาเนาะวันนี้โอ้
ดี
ไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
ใช่
มาตั้งแต่เมื่อวานครับแต่ว่า
อ้าว
นอนอยู่
ฮะมาอีกรอบละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วานอน
เช้ามาถ่ายรูปพาแฟน
สวัสดีครับ
สวยไหม มาเที่ยวนี้อลังการไหม
บุญล้อมกลับมาทันไหมบุญล้อมมาไหม
สวัสดีค่ะ
มากับเจ้าปู่แล้วก็
บุญล้อมมา
มาแล้วมาแล้ว มาถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
มีผลไม้ล่ะ
สวัสดีค่ะ
มีไหม อ๋อมีไป
อันนี้นะคะแม่ให้
จ้ะ
มีลำต่อ
แม่ให้หลานนี่ไงกำลังจะไปรำนี่ไง นี่ไงรำอย่าใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ นี่
เออทางนี้ค่ะ
ถอดข้างหน้านู้นนะคะ
เอาของไปทางนี้เลย
ใช่ค่ะแม่ มาหิ้วช่วย แอนมาช่วยแอน แอน มาช่วยเขาหิ้วของ นี่ไข่ไปเอาไข่
ไม่ได้ไปเข้า จะมีล้ำป่ะ เหรอ
ที่มีของน้องพลอยด้วยใช่ไหมคะ
คนไปช่วยก็ได้นะ
ใช่ไหมคะโอเคน้องพลอยแต่งตัวเลยลูก ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เน้นน้ำมันก่อนเน้นน้ำมันก่อนเดี๋ยวเพราะว่าผ้ามียูทูบเบอร์เยอะ
เดี๋ยวแม่ เอาไปจัด เดี๋ยววางกล้องก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเชือกออก เอาพานมาเน่ ไม่ดาเอาพานมาใส่ผลไม้เน่ จ้าช่วยกันก่อน แล้วก็จับผลไม้ พานน้อยนั่นแหละ เนี่ยนี่อยู่ตรงนี้แหละ น้องพลอยมาถึงพอดีเลยเป๊ะ ใช่ค่ะ ทันพอดีเลย นะคะจ้ะ ก็มี น้องพลอยเนาะมีป้าดา มีแอนมีน้องฟางนะคะ ที่เพิ่นเลือกเนาะ ป้าไทยบ้านนะคะแล้วก็ป้าฮันนี่ยายสมรสาวมน นะคะ
ไม่ได้ยิ่งได้จุดเทียบ
แม่ออฟแทนนับน้องน้ำมนต์ ค่ะ ช่วยเพิ่นก่อนไปช่วยเพิ่นเด้อยายสมรไปช่วยเพิ่นก่อนเดี๋ยวหนูไปตามน้องฟางก่อน สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ FC เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาร่วมช่วยกันนะคะจ้ะ
จุดเลยครับทุกอันเลยครับ จุดเลย เอา
สวัสดีครับน้องเบน สวัสดีครับ อ๋อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ครับ ถ้ายังไงพี่ ข้างนอกก็ได้
อันเดียวกันค่ะ
ไม่เป็นไร
ใช่ขอมะพร้าวหน่อยลูกอยู่หน้ารถเราอ่ะ
เมฆ นี่แป๊บนึง
ค่ะแต่ว่าไม่ได้
เอาไม่ได้เอาเทียนที่ผมไป
ครับผมอ๋อน้องเบน
เอาไม้เขี่ยขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะไม้เขี่ยขึ้นมามันจม ไม่ใช่ไม้เขี่ยขึ้นอย่างเงี้ย ไส้มันล้มไง
ก็มากันนี่ก็
ไปจอมมะพร้าวขึ้นมาแป๊บนึงผมจะไปหาลูกแป๊บนึง เทียนอะไรที่มันจุดอ่ะเอาแม่ดาเอาไอ้นั่นเขี่ยขึ้นเลยเด้อเขี่ยให้ไส้มันขึ้นมาหน่อย
ไม่
มาดู
รัดคิวให้ลูกก่อนเด้อเว้ย
ชีอะครับ
มีมีดไหม
อยู่หน้ารถพี่มนต์อ่ะ
ขอรัดคิวก่อนเด้อ
นี่นะคะ เราก็ดีใจนะคะ ดีใจกับนะคะ ค่ะ ท่านที่บนไว้นะคะได้สมดังปรารถนานะคะ
มาทุกคนมาพร้อมกันครับ
ก็มา แก้บนนะคะ แล้วก็บนต่ออีกนะคะ FC ก็ FC ก็อยู่ที่ไหนก็บนได้นะคะ แล้วก็ได้รับ สม กับที่บนไว้นะคะ ก็เลยมา แก้บนแล้วก็บนต่อนะคะ นี่นะคะกำลังเตรียมของไหว้นะคะ FC
อืม เละตุ้มเป๊ะหมดเลย โอ้ย
เละตุ้มเป๊ะ
เขาผ่ายังไง
เอาให้เป็น
เขาผ่าจุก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 
เขาเอาสี
สาม ผ่าสาม
ด้านเนาะปั้วปั้วปั้วเลย
ฝั่งสามด้านก็ได้ เอากว้างกว้าง
<laughs> ได้ได้ได้ เดี๋ยวจะทำให้
ว่าอยู่ว่าไข่เนาะผ่า
<laughs> เรียบร้อย ดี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 